ครับโดโด้มอราชภัฏจอมบึงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
โอ้ก็เดือนนะครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่
มอราชภัฏครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามาที่นั่น
ก็มีพวกเด็กๆมาใหม่แล้วก็พวก ยกคนศึกอะไรเงี้ยครับ
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ช่วยปั้มครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่ยี่สิบเอ็ดเข้ายี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยสามเอ้ยร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบสี่ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับ แสนซน
ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมันต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ฝีมือก็ได้ครับ
อืม
เร็วครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ เน้นความหนักแล้วครับหนักเข้าสู้ครับ
อืม อืมยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปหมดกี่ไฟต์ละ
ก็ ปีที่แล้วก็ต่อยสองไฟต์ครับแพ้
ไม่แล้วที่เปิดโควิดมาเนี่ยนะล่าสุดเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่ได้ต่อยเลย
ครับ
นี่เป็นว่าไฟต์แรกเลย
ครับ
และร่างกายเราคิดว่าเป็นไงตอนนี้
ก็เต็มร้อยแล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแข็งแรง
ครับ ครับ
ไม่มีบาดเจ็บ
ครับ
ถือเรียกว่าเย็นนี้พร้อมได้เลย
พร้อมแน่เลยครับ
ถึงจะไม่ได้ขยับร่างกายมาแต่ก็ ซ้อมตลอด
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็ประมาณแปดเก้าสิบไฟต์แล้วครับ
อืมยังก่อนปิดโควิดไฟต์ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
ดอนคิงครับ
เป็นไง
แพ้ครับ
อ๋อพ่ายแพ้เข้ามาวันนั้นต่อยกับดอยคีก็คือเปิดโควิดแล้วดิที่ไปต่อยบุรีรัมย์
ครับ ครับจะอืดครับ
ล่าไฟต์เดียวเลย
ไฟต์เดียวเลย
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ก็ต่อยร้อยยี่สิบหกอ๋อก็สบายสบายคือเหมือนก็ขยับมาแล้วไฟต์หนึ่ง
ครับ ร้อยยี่สิบหกครับ ครับ ครับ
แล้วบอกไม่ได้ขยับโอ้โหดูดิโค้ชโค้ชสั่งมา แต่ก็คือสมบูรณ์นะ
ครับ
อ่ะเราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็จะเป็นกำลังใจนะครับ ผมตามเต็มที่ครับ วันนี้ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชายครับ